มาก็ถ่ายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หนึ่ง อย่าลืม
มาเร็วๆลงมาเร็วมือกล้อง
เร็ว
ถ่ายรูปหมดแล้ว ไปลงช้าไม่มีลูก
โอ้ยดุ
แถวต่อแถวไว้พอ
เล่ บังกูไป
เอาต่อแถว มา พี่ต่อ
มาแล้ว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 
ต่อแถวเป็นรถไฟ
โอ้ยถือโอกาสกอดกันเลยนะมึง
พี่หันหน้าไป
เฮ้ยหนาวหนาวหนาวกอดกันไปแล้ว
หนาวหนาวต่อหลังก็ได้ออกกล้อง
อุ้ย
หันหลังหันหลังเหมือนเดิมต่อเป็นรถไฟ
อนาถาถล่มลำคลองงู จ่าเอ๋ สวัสดีครับ ผม กฤษดาตัวปลอม ล่องน้ำครับล่องน้ำครับ น้ำไหลครับไม่ไหวแล้วครับไปแล้ว
ต่อเป็นรถไฟนะคะต่อเป็นแถวแถวเรียงหนึ่งแถวเรียงหนึ่ง
เรา ไม่เจอพี่ตอนที่ไปกบหลกวะ
เอาตกไฟ
โอ้โหมันจะยืด
ไข่แล้วมั้ง
โดนแน่ต้องลุมหนึ่ง
ไข่ไปเล่นเรือ อย่าคิดว่าไม่กล้านะ
แถวเรียงหนึ่ง
โอ้ยโทษโทษ
อะไรเนี่ย
เดี๋ยว
เอ๊
มานี่แล้วลงมาแล้ว
ไปเลยว่ามั้ง
ไหนใครวะ
ระวังหิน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 
ใครกด
เมื่อกี้นี้ครับอัดวิดีโอใช่ไหมครับ เมื่อกี้นี้ผมโชว์การกระโดดน้ำครับผมจากบนยอดที่สูงที่สุด เป็นไงครับ ไม่มีใครกล้าเลย ลงมาข้างล่างนี่คือแบบมา
มึงพูดผิด
ก็แงหมดเลย
การถูกถีบตกน้ำ
ครับผม ผมสาธิตให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง เมื่อกี้มันเป็นแค่การสาธิตมันแค่การหลอกไม่ใช่เรื่องจริงครับ ผมไม่กลัว จริงๆสูงกว่านี้ผมโดดมาแล้ว ไอ้โถ ไอ้โถไอ้โถ ไอ้โถต้องเชื่อนะต้องเชื่อเชื่อผมครับเชื่อผม ครับผม
เมื่อกี้โดดหน้าลงแว่นหายไปข้าง
เวลาหน้ากล้อง
ไหนต้องสัมภาษณ์พี่อุ๋ยตอนถีบแล้วลงรู้สึกไงบ้างคะ
โอ้ยพี่สะใจมากเลย
สะใจมากเลยครับ
ถ้าเป็นพี่อยากโดดถีบสองข้างเลย
อุ้ยครับ ไฟ โม่ตัวจริงครับ ไฟโม่ตัวจริง
ไม่ข้างเดียวมันแรงน้อยไปไงกะโดดถีบสองข้างเลย
ฝากรอยเท้าไว้หลังเลยครับ
พี่อุ๋ยอย่างนี้เขาเรียกว่าเต็มตีนใช่ไหม
เฮ้ยระวังหินเฮ้ยเลิฟไปไหนแล้ว
เล่นได้เล่นใหญ่เลยนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับรัก love โปรด love ผมช่วยกันนะครับช่วยกันของเราคนจริงทำจริงเราทำได้จริง เมื่อกี้มันสาธิตไงว่าคนไม่กล้าต้องโดนถีบแบบนี้ให้ลงมาแต่ถ้าว่าคนที่เขา
ไอ้อุ๋ยก็ถีบจริง
ลองนะเขางองแงหมด